เอาหมอนวางไว้ เฮียร้องไม่เลิกสักที
เป็นคนบาปมากอะ
บาป เด็กตายไปแล้วคนหนึ่ง ลูกตายไปแล้วคนหนึ่งเออหมดภาระไปคนหนึ่ง
โอ้โห
แม่เขากลับมาเห็นลูกแน่นิ่งก็มาบอกโยมโอ้มันคงหมดอายุแหละ ก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าลูกตาย ขาดอากาศหายใจสมัยก่อนนี้ไม่มีใครมาชันสูตรหรอก
ค่ะ
อ้าว ลูกคนนี้ตายไปแล้วเรียบร้อย ไอ้เมียคนนี้ เห็นคนนี้อุ้มลูก ก็รู้สึกคิดถึงลูกตัวเอง
ค่ะ
พยายามจะอุ้มลูกของคนนี้ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน ขออุ้มไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันโยมตัดสิน อยากมีลูกมากนัก พอสองคนนี้หลับ หมอนไปวางไอ้นี่คนหนึ่ง หมดภาระไปคนหนึ่ง โยมฆ่าลูก
ใจร้ายมากเลย
เดี๋ยวก่อนยังไม่ร้ายยังไม่ร้ายเท่าไหร่ พอสพอพอลูกสองคนนี้ตายสองคนสองคนเมียสองคนเริ่มคุยกันแล้วล่ะว่าผัวเราไม่ปกติพวกเราหนีกันดีฝ่า เพราะลูกตายไม่มีเหตุผล
ค่ะ
เพราะเมียหลวงเมียน้อยจากที่ทะเลาะกันมาคุยกันแล้วหนีกันเถอะขืนอยู่ตายแน่
ค่ะ
ก็ไป ชวนกันหนีห่อผ้าหนี จังหวะไปเจอโยมกลางทาง คำถามจะไปไหนกัน ทุกคนเขาจะหนีโยมเขาก็วิ่งหนีโยม ในมือโยมมีมีดไอเนี่ยมีตะขอที่ไดย่า ฟัน
ฟัน
ฟันตายแล้วลากลงน้ำไป ใครไม่เห็นโยมฆ่าหมดอะ เจ้าหน้าที่จะมาจับ โยมก็อาละวาด เจ้าหน้าที่ลงความเห็นว่าโยมเป็นคนไม่ปกติทางประสาท
ค่ะ
เขาไม่จับโยมเข้าคุกเพราะเปลืองข้าว
ค่ะ
แต่ความจริงโยมปกติ
แต่ค่ะ
แต่ฆ่า
แล้ว
แล้วก็ยัง
อยาก
ยัง ไปรับจ้าง รับจ้างแบกข้าวรับจ้างแบกของหนักๆอ่ะรับจ้าง
ค่ะ
รับจ้างได้เงินได้ทองมา ไปมีเมียอีก โยมเขาจนนะแต่หน้าตาเขาดีอ่ะ หน้าตาเขาเหมือนพี่ป๋ออ่ะ เลยโค้งแล้วเลยโค้งแล้ว รู้จักพี่ป๋อไหม
ใช่
วีโก้เนอะที่โฆษณาวีโก้อ่ะ
ค่ะ
อืมนัดรูปหล่ออะค่ะไปมีเมียอีก เมียก็ดันคลอดลูกแฝดเลยโยม แล้วได้ยินเสียงเด็กร้องไม่ได้ไม่ชอบ บอกเมียบอกว่าให้เอาลูกเนี่ยไปให้แม่เลี้ยง ไปให้ยายเลี้ยง
ค่ะ
เมียใหม่บอกว่าไปให้เขาเลี้ยงไงเขาแก่แล้วเราเลี้ยงไว้เนี่ยดีแล้วพี่
ค่ะ
กลางคืนเอาลูกใส่ผ้าห่อผ้าหย่อนลงน้ำเลยโยม
ไม่อยากคิดเลย
ไม่น่าเชื่อไม่ต้องเชื่อก็ได้
ค่ะ
เพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ ผลกรรมตรงนั้นส่งผลมาในปัจจุบันนี้ไม่ว่าอยู่กับใครเขาทำร้ายทารุณจิตใจโยมทุกอย่าง ชัดไหม
ชัดค่ะ
เขาทำร้ายโยมทุกอย่างทำร้ายด้วยคำพูดโยมจะหลับเขาฉุดโยมลุกขึ้นมา ชัดไหมโยม
ชัดค่ะ
โยมอะหวงหมอนมากที่สุดเลยโยมอยากหนุนหมอนใช่ไหม
ค่ะ
โยมมีหมอนกี่ใบ
มีใบหนึ่ง
มีใบหนึ่ง
ค่ะ
หนุนมานานเท่าไหร่
เกือบสามสิบปีแล้ว
เกือบสามสิบปีนอนหมอนใบอื่นก็ไม่หลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องนอนหมอนใบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะหมอนนี้เคยทำให้ลูกตาย
อ๋อ
ชัดไหมโยม
ชัดค่ะ
แล้วที่เขาสามีโยมที่แต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยคือคนที่โยมฆ่าไว้แล้วแล้วมาอยู่ในชีวิตโยม
ค่ะ
ทุกคนเอาคืน โยมหลับไม่ได้
ค่ะ
ถ้าโยมจะไปนอนที่ไหนโยมต้องหอบหมอนของโยมไปด้วยโยมผิดปกตินะ
ค่ะ
แม่ชีอธิบายตั้งแต่เริ่มเลย แม่ชีเก่งไหม หมอนสามสิบปีโยมมันเน่าไหม เน่าไหมโยม เน่าแต่โยมก็ยังหนุนอยู่
ค่ะ
นั่นเป็นกรรมที่โยมต้องรับผิดชอบ ตอนนี้เวลาเวลาที่โยมนอนหรือว่าเวลาที่เอ่อโยมจะหลับสนิทอ่ะมันจะมีคนฉุดโยมขึ้นมาไม่ให้หลับสนิท
ใช่ค่ะ
นี่คือกรรมที่โยมทำไว้
แล้วที่หนูโดนของบ่อยๆเนี่ย
โยมของบ่อยๆเนี่ยที่โยมฆ่าฆ่าเขาไว้ทั้งนั้น
แล้วหนูมีวิธีไหนแก้ได้ไหมคะ
แม่วันนี้หมดกรรม
สา